สวัสดีพี่น้องเกษตรยุคใหม่นะครับ วันนี้เรามาทำดินเพาะกล้ากัน ก็สูตรง่ายๆนะครับ ไม่มีอะไรมาก อันนี้ก็คือมูลวัวที่เราแช่หมักเอาไว้แล้วเอาน้ำมาใช้แล้ว แล้วก็อันนี้ผมก็เอามาร่อนนะเนี่ยครับ ตรงนี้ครับเห็นไหมฮะที่ผมตากแดดเอาไว้ ก็เอามาร่อนใส่กระมังไว้ แล้วก็อย่างที่สองครับแกบดำก็มาร่อน แกบดำนี่ไม่ต้องใช้เยอะนะฮะใช้ ครึ่งหนึ่งของเขาอ่ะ เพราะว่ามันก็ดีก็อันตราย คือมีดีแล้วก็มีไม่ดีนะฮะ ก็ใช้นะก็ร่อนนะฮะแกบดำก็มาร่อน เราต้องการเนื้อละเอียดที่สุดให้รากเขาเดินดีที่สุดนะฮะ แล้วก็มาร่อน ครับผมเนี่ยใช้ตะแกรงถี่ๆแบบนี้ฮะ อันนี้คนละอันกับที่ผมร่อนมูลไส้เดือนนะ อันนี้จะถี่กว่า เนี่ยครับผมซื้อมาอะไร20 บาทเนี่ยร่อนแล้วนะครับ ก็ได้ประมาณเนี่ยผมใช้ไม่เยอะครับสำหรับตัวแกบดำใช้แค่ครึ่งหนึ่งของปริมาณทั้งหมด ก็เนี่ยครับ ก็มี2อย่างแล้วนะ มี มูลวัวร่อน แล้วก็แกบดำร่อนนะฮะ ที่เอามารวมๆแล้ว แล้วก็มาคลุกๆเข้าๆให้เข้ากันหน่อย เพราะว่า แกบดำมันจะถ้ามันในนี้เยอะก็คลุกเคล้าไปเรื่อยนะฮะร่อนอย่างหนึ่งก็ทำอีกอย่างหนึ่ง พี่น้องจดสูตรไว้นะฮะ พอดีผมไม่ได้ขึ้นบอกสูตรว่าใช้อะไรบ้าง เดี๋ยวก็ จะลองบอกดูตอนท้ายคลิปแล้วกัน นะครับ นี่ฮะก็มาร่อนแล้วก็มา อีกอย่างหนึ่งที่ขาดไปได้เลยก็คือ3อย่างนะก็คือมูลไส้เดือน อันนี้คือมูลไส้เดือนฮะ นี่ครับผมมูลไส้เดือนก็อย่างที่3ก็ใช้เยอะได้มูลไส้เดือนนี่คือแร่ธาตุอาหารเขาจะมีครบเกือบทุกชนิดนะแต่ว่าเขาไม่เยอะ มีอย่างละนิดอย่างละหน่อยก็ร่อน เพราะว่าเราต้องการให้เนื้อเขาละเอียดที่สุดนี่ร่อนไปแล้วก็ร่อนซ้ำอีกทีก็จะมีเศษพวกขี้ผงหรืออะไรพวกนี้ติดๆเข้ามา เนี่ยฮะก็ดูก็ใช้ตะแกรงทีๆอย่างที่ผมบอกนะฮะร้าน20 บาท25 บาทแล้วมั้งเดี๋ยวนี้อาจจะมีฮะก็ร่อนอยู่ก็ผสมกันเพราะมูลไส้เดือนนี่บอกเลยว่าคุณภาพเขาอันนี้มาก นะอย่างแกบดำเนี่ยเขาก็จะทำตัว เกาะยึด แล้วส่วนปุ๋ยของมาจากเนี่ยฮะร่อนมาเรื่อยๆเห็นไหมยังไงเขาก็จะมีเศษเห็นว่าเนี่ยอันนี้ครับนี่ขนาดมูลไส้เดือนผมร่อนมาแล้ว2รอบนะมันก็จะมีเศษแบบเนี้ยก็เอาไปใส่แปลงผักได้ ใส่แปลงใหญ่เราได้นะครับก็ไม่ต้องทิ้งเนี่ยฮะเขาจะละเอียดกว่ากัน นะฮะก็ และอีกอย่างหนึ่งก็ขุยมะพร้าวขุยมะพร้าวนี่ผมแช่น้ำไว้ถึงครึ่งเดือนเลยนะฮะขุยมะพร้าวนี่มันมีสารแทนนินนะพี่น้องเราอันตรายนิดนึงนะผมเคย เอามา ลองพื้นต้นโป๊ยเซียนนะฮะตอนแรกงามพอรากเขาลงไปถึงมะพร้าวปุ๊บเฉาหมดเลย แล้วสุดท้ายก็เน่าตายต้องมาเปลี่ยนใหม่อันนี้ต้องระวังนะฮะถ้าใครที่ ใช้มะพร้าวบ่อยๆอย่าลืมคุณต้องแช่น้ำนะขั้นต่ำคือ3วันนะฮะแล้วก็อย่างสุดท้ายนี่ครับผมก็ ฮอร์โมนนมสดที่เราผมบอกสูตรหมักไว้วันนั้นนะสูตรนี้ก็คือลงทุนแค่7 บาทก็คือ ใช้ขอนมโรงเรียนมานะฮะแล้วก็ ซื้อ นมเปรี้ยวที่มีเลคโตบาซิลลัส ไบโอติกอะไรพวกนั้นนะที่ผมเคยทำฉีด อย่าแช่ไม่ต้องแช่น้ำนะใช้ฉีดแล้วก็กลับไปกลับมาให้เขาแค่ชุ่มน้ำพอไม่ต้องถึงกับแช่ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปโรยใน ร่องโรยใน กระบะเพาะมันจะลำบากก็ใช้แค่หมาดๆนี่ก็ ใส่ไว้ในที่ร่มฮะเอาไว้ในร่มนะ ไอฮอร์โมนนมสดเนี่ย มันจะเรียกมดนะแต่ว่าก็ไม่เป็นไร ก็เราใช้เท่าที่จำเป็น บางที่ก็ต้องคือละลายน้ำไม่เยอะนะฮะละลายน้ำของผมนี่ใช้ประมาณ2 ฝากับกระบอก แอลกอฮอล์นะฮะเนี่ยเราก็แช่ไว้แล้วก็ใส่ไว้ในที่ร่มนะครับผม ก็หมักเอาไว้สักวันหนึ่งแช่ไว้สักวันหนึ่งเดี๋ยวเย็นๆเข้ามานี่ก็ ครับผมก็ขอกราบขอบคุณพี่น้องเรานะฮะที่อุตส่าห์ให้กำลังใจขึ้นมาแม้แต่คำพูดบางคำทำให้ผมชื่นใจเหมือนกันนะฮะจริงๆนะครับขอบคุณมากๆครับหลายๆท่านที่ ทักทายพูดคุยกันนะทำให้รู้สึกไม่อ้างว้างไม่ว้าเหวอะไรนะครับขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาลงผักนะครับพอดีผมแช่ไว้ประมาณ15 ชั่วโมง8 ถึง 15 ชั่วโมงเดี๋ยวผมจะบอกเทคนิคอีกทีนะครับ กราบขอบคุณมากครับสวัสดีครับ